สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวนสมมุ่ง Channel นะครับวันนี้ ผมก็พาเพื่อนๆ ทุกๆคนนะครับมาดูเคสนี้กันคือ ลูกใหญ่หลวงนะครับ ลูกใหญ่หลวงคือความหมายว่าเป็นอะไรนะครับคำว่าลูกใหญ่หลวง จริงๆกันภาคใต้เขาเรียกลูกใหญ่หลวงนะครับลูกใหญ่หลวง
ก็จะ
แต่ว่า ภาคกลางเขาเรียกมะม่วงหิมพานต์นะครับ นี่พอดีผมมาอยู่กับปีที่ในสวนกับปีก็ได้ปลูก ไอ้นี่ไว้ประมาณกา1 ไร่ว่า กาผมว่าปีนี้ อาชีพนี้ปันเพื่อที่ปีได้คิดว่าที่มาปลูกนี่ครับเราเอ็ดได้ กับใน
ปล่อยได้
เนี่ยก็แล้วที่กลอง
เออ
กามาเลยก็ได้
ปล่อยได้ก็มันกว่าบันได
กับ
เก็บ นี่เก็บลูกเก็บไรไปมานานแล้วว่าได้ค่ายมันก็ได้ความร้อมกับไรกัน ที่ว่า
อืม อ๋อแต่ที่ว่า ก็ได้ปลูกไว้หลายต้นนะแต่ว่า
ได้ตอนไร
ก็รู้สึกว่าได้ลูกดีแต่เก็บวันถ้าได้กับลูกของมันนี่ เก็บ
วันก็3 โล2-3 โลวันนึงทำ
อ๋อวันหนึ่งประมาณตก2-3 โลนะ
ใช่
กับอะไรก็ไม่เลยว่า สำหรับ ชีวิต บ้านนี้หันมาปลูกในของแบบนี้นี่คือรู้สึกว่าจะอยู่ได้นะครับโลจะได้นี่จะว่าผีไปตรงนี้
โลคลิปโลคลิป
โลที่บ้านนะไปใกล้แต่ว่าไม่ได้กลัวทีนะครับไม่
โลคลิปบาทนี่ มาได้ข้อทีถ้าเป็นนี่เริ่มอย่างจะเป็นลงว่ากรอกซดอยู่
อ๋อ อ๋อกับ
โลคลิปปีนี้
ก็เห็นว่าซึ่งปีสรุปว่าประมาณตะกี้ตอนได้ทั้งหมดนี่ที่ว่าผีปลูกไว้ในช่วงนี้
ตรงนี้ก็เราหลายต้นแล้วประมาณทัก
แต่ว่าเป็นเนื้อที่ที่ว่า
ประมาณทัก1 ไร่ตรงนี้
หลายว่านะกันเลยนะครับแล้วก็คือก็มันพื้นที่กับก็มันก็เป็นดินทรายนี่นะแต่ว่ามันเหมาะสมสำหรับ
รายว่าเลยรายว่า เป็นดินทราย
การปลูกลูกใหญ่หลวงหรือมะม่วงหิมพานต์นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเรา
นั่นแหละ
ให้ผีพาเดินชมเลยนะครับว่า มันจะอยู่เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเพื่อนๆ ครับเนี่ยครับคือลักษณะของลำต้นนะครับ เนี่ยเพื่อนๆจะดูว่า มันอย่าว่าเป็นพื้นที่ดินทรายนะครับ ดูเมล็ดของมันนี่ก็โตนะครับโตมากๆเลยนะครับนี่คือของปีเป็นดินทรายแต่ว่าเพื่อนๆดูรองเหลดินนะครับ นี่จะเห็นว่าเป็นดินทรายล้วนๆเลยนะครับ เขามาเห็นบางคนเขาก็ว่ามันจะปลูกไม่ขึ้นแต่ สำหรับมะม่วงหิมพานต์นี่ครับมันจะขึ้นในพื้นที่ดินทรายนะครับ ผมว่าบางทีมันจะดีว่าดินเหนียวด้วยซ้ำนะครับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆจะดูครับ เนี่ยจะลูกโตมากๆ แต่ว่าสำหรับเขตนี้นะครับเพื่อนๆน้องๆหนูๆอย่าเอาไปเที่ยว กัดกินเล่นนะครับมันเป็นยางนะครับมันอันตรายนะครับน้องๆหนูๆ
มันจะไม่
มัน
ปาก
อะไรมันนี่ไม้ป่าเขานะครับเลย เพื่อนน้องๆอย่าเอาไปกินเล่นๆนะครับเขาต้องให้มัน เป็นเนื้อเป็นได้ก้อนนะครับเนี่ยมันจะอยู่ไอ้นี่คือลักษณะก็อย่างอ่อนนะครับอย่างอ่อนมากๆกับเนี่ยนี่ก็เพื่อนๆก็แนะนำให้
อ๋อนี่เป็นลูก
กับเนี่ยเพื่อนๆก็เดินเก็บไปเรื่อย กับเนี่ยนี่
นี่
เนี่ยแบบเนี้ยกับเพื่อนๆคือเราได้เลยนะครับ
เก็บได้เลยมันนั้น
นี่คือเก็บได้แล้วหัว
พอโม
โมงนี่ไปตากแดดเลยนะไปตากแดดไว้ตัก
ไปตากแดดมันยางมันไม่แดงก้อนแล้ว
ให้ปล่อยยางเอง กับเนี่ยลำต้นนี่โตกี่ปีได้เลยปีประมาณที่ว่าปีปลูกนี่ ประมาณสักกี่ปีได้
ประมาณนั้นเป็นนี่ก็เป็น ต้นใหญ่กับเราเป็น10 กว่าปีอะไรเนี้ย
อ๋อเป็นนี่
ต้นเล็กต้นเล็กก็ไม่กี่ปี
ก็รู้สึกว่าต้นใหญ่มากนะครับ ปลูกว่างๆมาเปล่านะครับแก่ดินนั่น แต่ว่าไม้ของมันนี่ก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับขายได้พาไป ไปเผาท่งเผาท่านได้ก็ว่าไปตามเรื่องนะครับ
เขาต้านได้ เขาฐานได้ใช่
กับนี่เก็บทุกวันเลยผีก็เก็บเขาผีเก็บทุกวัน ครับเนี่ยลูกก็เป็นแบบนี้นะครับนี่คือ ผมไม่เลยว่าจีบนี้ก็สำหรับคนบ้านๆนะครับปลูกได้
ก็ผมก็เป็นปีมีหลักกลางนึงนี่ก็
เนี่ยตอน
นะ
ไอ้นี่ผีรู้มาพอเป็นสายปันอะไร นี่พอ
มันจะ
เนี่ยนี่เลยลูก มันสายแดงมันเป็นของสายพันธุ์เกษตร
ใช่ได้มันของไรวะของเกษตรไม่อ่ะ
แต่ว่าเอามาปลูกคือว่าเห็นว่าลูกช่วยๆแล้วก็มาปลูกกันนะ
ใช่มันเป็นลูกเกษตรเลยมันเป็นแบบปั่นไส้เกษตรตัวเนี้ยนะ
แต่ว่าดูเนื้อของมันนี่กับเย้ย เนี่ยนี่เพื่อนๆดูนะครับ
นี่เป็นเกษตรแล้วไอ้นู้นจะเป็นปั่นบ้านเลยท่าน
กับเนี่ย นี่ก็
แบบนู้น
นี่รู้สึกว่ามันเป็นที่ แดงแดง
อันนี้มันสีแดงมันจะเกษตร
ครับมันเป็นสายพันธุ์เกษตร เราไม่จำเป็นนะครับไอ้สำหรับเนื้อนี่เนื้อของมันนี่คือจะเปรี้ยวนะจะออกรสชาติที่ว่าเปรี้ยวๆแต่ถ้าว่าสายพันธุ์พื้นบ้านนี่
ว่านะ
มันจะออกรสชาติหวานครับมันแตกต่างกันตรงนี้แต่ว่า เราปลูกพันธุ์นี้เราก็ไปเน้นทางเมล็ดของมันนะครับทางเมล็ดให้หมานะครับ คนนี้ก็คืออาชีพที่ว่า มีที่เปล่าๆเป็นดินทรายครับไม่สามารถที่ปลูกได้ก็หันมาปลูก ลูกหญ้าร่วงหรือมะม่วงหิมพานต์กันนะครับเพื่อนๆ
บ้านเราภาษานี้ก็เรียกว่าหัวคลอก
ปากใต้บ้านเราแต่คนก็เรียกคั่วคลอก
หัวคลอกหัวคลอก
คั่วคลอกคั่วคลอก
หัวคลอกหัวคลอก
อันเราได้กันเลยนู้นอัน
นี่มันเล็ดมันเนี่ย
อะไรใจครับเนี่ยอยู่กับแบบนี้ครับนี่ได้นี่ทุ่งนี้จักรูได้มั้ย
ก็ไม่ได้ก็เกือบเล็ดก็
เนี่ยยังไม่ได้นะคือก็เก็บเรื่อยๆเพื่อนๆด้วยเดี๋ยวล้นหนูตามดินนี่
เก็บมัน ต้นตามดินเนี่ยมันเก็บแบบมันล้นนะเนี่ย
กลับมานะเดี๋ยว เนี่ยก็ขนาดสับปะรดยานัด ถ้าปลารดยานัดก็ยังปลูกได้นะครับ อันนี้เก็บเรื่อยๆครับเราแต่
เอาแต่ว่าเมล็ดมันเอาแต่เมล็ด
กับเนี่ยก็เดินเก็บเรื่อยๆพอดีมันพื้นที่มันร่มรื่นกัน นี่ตอนนี้ใหญ่มาก
ลมรู้
นี่ใจเห็นว่าเพื่อนๆใจเห็นว่าลูกอยู่ทั่วเลยนะครับ โตนะครับนี่ลูก ท้ายของมันนะครับคือ โอ้เนี่ยกับลูกโตมากๆเลยนะครับ
นั่น
เนี่ยเพื่อนๆ ปลูกได้นะครับเรื่องของปนิโยชน์มันก็มีประโยชน์ เอาไปเป็นผักเนาะผักเนาอย่างได้นะครับ เอาไปทำผักเนาก็ได้มันได้หลายอย่างกับประโยชน์นั่นคือลำต้นก็พาไปเผาถ่านนะครับไม้ ที่พาไปเผาถ่านก็เนื้อดีนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูอ่ะนี่มัน นี่โคนของมันนี่ก็เยอะมากๆนะครับตอนนี้
ตอนนี้หลายปีแล้วนะครับ
ครับนู้จะขึ้นไปนะครับเพื่อนๆดูตอนนี้โทนี่คือมะม่วงหิมพานต์นะครับเพื่อนๆ
ตอนนี้มันตัดแล้ว ตอนนี้ผมว่าไม่ต่ำจาก10 กว่า15 ปีอะตอนนี้มันนานเลยตอนนี้ ตอนใหญ่ๆนี่มันหลายตอนเลยแต่เล็กมันดูจะไม่ดีว่าโน่ถ้าไม่นานนะ นี่ทำไม
นี่ตรงนี้นี่สองลูกสามลูก
อันนี้มันเตี้ยมันไอ้ชูจอมันนะ
อ๋อจอลูกนะ
จอลูกกับจอ
อ๋อใช่เนี่ยเพื่อนๆดูอ่ะเนี่ย มันจะจอเข้าในเนื้อนะเนี่ยในเนื้อ
จอเม็ดมันทีมันกลับไปได้จอแบบนั้นแหละ
โอ้มันสาเหตุมันเป็นแบบนั้นกันแล้ว
จอเม็ด
แต่มันก็มีนะครับท่านชาตยานมันธรรมดา
มันธรรมดา
เอาเนี่ยลูกนี่ลูก
จอเม็ด จนจอเม็ดมัน
เนี่ยครับเดินเก็บได้เลย
มันเริ่มเหนื่อยแต่ว่า
หันเก็บเลยว่าไปคั่วว่า เอาไปคั่วไว้เอาว่าไปขาย
เอาไปคั่วนี่ครับไว้ตำมันไปตำน้ำพริกได้กันน้ำพริกกินด้วยอันนี้
อ๋อ โอ้เอาแบบนั้นแล้ว
ตำน้ำพริกอะ
ทำน้ำพริกแบบไหนอัน
ตำน้ำพริกมันก็เราตำน้ำพริกไอ้มันกับทั่วเลยแบบนั้นเลยอันนี้จะมัน
อ๋อ อ๋อเออทุกแกมันรสชาติมันต้องมันว่านะ
จานมันจะมันว่าอร่อยว่า
เออเหมือนกับบ้านเราถ้าว่าอีทำน้ำจุบหยอดเทียมหาเขาได้ทั่วเรา
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ อันนี้ถ้าตำว่าครกอาจารย์สุด
ก็หยอดกระเทียมหรือหยอดสะเดา
ถ้าตำน้ำจุบพวกครกอาจารย์สุดยอดว่ามันจะมันว่าจะอร่อยว่าหอมว่า
ครับแต่ปัก อืม มันเออ
นั่นเลย ส่วนมาพบยาวเอาไว้ลงมาไฟคั่วแบบเสร็จก็เก็บไว้ใส่ตู้เย็นก็เอาไว้จิ้มน้ำพริกเลย
เอออะไรแบบนั้นเลย
นั่นเลยจิ้มน้ำพริก เป็นความร้อยของ
กับเนี่ยจะเห็นว่านี่เราไม่ต้องไปความช่วยห้ามรมรื่นด้วยนะครับ
นี่มันจะล้มเลย
นี่หนังเล่นผูกเปลผูกไรหนอนเล่นก็สบายด้วยนะครับ เนี่ยอยู่ดูเลย
นั่นมันจะล้ม
กับเนี่ยจะเดินเก็บเรื่อยแล้วกับเก็บ เราว่าหญ้าไม่มีในตะโกนเพราะมันเป็นพื้นช่วงนี้มันเป็นฤดูแล้งก็ กันนะครับเพื่อนบอดี้มันห้ายา
แต่ แรงมันก็ขึ้นในนี้ไอ้ว่ามันตึงมันเป็นฤดูมันเป็น
มันทน ครับ
ปีละครั้งในบ้านเราก็
เนี่ยความทนมาก
ทนทานทนได้
แต่ว่าเป็นหมากับตอนนี้ โอ้ได้หลายสิบโลเลยครับไม่ใช่ว่าได้น้อยๆนะครับได้หลายสิบโล
ตอนน่ะมันได้ไล่โลเลย
อืม
ว่าโน้นมันต้นมันก็เยอะ
นี่ว่ามันกันไอ้นี่เพิ่งปลูกกับเพิ่งปลูก เนี่ยจะเห็นว่าอยู่หมากอยู่ถั่วนะครับ
ตัว
เนี่ยเพื่อนเราเองก็อยู่ไม่ไกลนะครับเนี่ยคือเกษตรพื้นบ้านนะครับของเราเนี่ย คนอยู่นอกต้องนอกหน้าเนี่ยครับก็ทำอาชีพแบบนี้ครับ เล็กๆน้อยๆเนี่ยเพื่อนๆดูว่าโฉมันจะเยอะด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ย
มันก็ใจใหญ่
มันจะ
ดำ
แต่มันมีมั้งนะครับลูกเสียมันก็ธรรมดา ลูกพืชทุกชนิดนี่ถ้าว่าไม่มีลูกเสียลูกหนาวเลยก็มันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันก็ต้องมีต่างได้ต่างเสียอะไรรวมๆกันนะครับ ครับ สำหรับเคสนี้นะครับผมว่า อาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับเรื่องการปลูกลูกหญ้าหลวง หรือภาคกลางก็เรียกมะม่วงหิมพานต์นะครับ ไอ้นี่เป็น บางคนเขาอาจจะมองไม่เห็นนะครับว่าปลูกไปทำไรนะครับผมบอกให้ว่าระดับบ้านๆของเรานี้ถ้าเราปลูกนี่คือเราสามารถที่ว่าเอาไปแปรรูปไปขายได้นะครับ ก็รู้สึกว่าโลนึงก็ไอ้เป็นทัดๆแบบนี้โลกี่บาทนะใช่
โล 60 บาทครับ
60 บาทนะครับแต่ถ้าไปทำไปแล้วนี่รู้สึกว่า100 200นะ
200
200 200 ว่า
200ก็ครัว200 200 ว่าแล้วก็ครัวเสร็จไปเลยมัน
แล้วครับคือ แล้วอะไรสำหรับเคสนี้นี่ผีมีอะไรจะควักมั้งครับ
คว้ากันเนี่ยชวนปลูกว่าไอ้บ้านเราก็เรียกก็ต้นหญ้าหลวงเลย
ครับ
รวมปลูกหายยหญ้าหลวง ลูกนี่ปลูกมันปอนถึงเอาเม็ดมาคว้างไรแบบนั้นนะคว้างไว้
มันไม่อยากอะไรนี่
มันไม่อยากได้ครับปลูกมันก็
เรา ไม่ต้องพอ
ไม่ต้องพอ
หรือเราแล้วไปคว้างเราขุดเราเอาขุดลุ่มหน่อยๆ
จ่าย
ประมาณสักลงไปสักคืบ
ตักไข่ไม่จาก จะขืบได้แบบนั้นเลยเออจ่าย
นะแล้วก็เราเล็ด เอามาเล็ดก็มันไปตั้งมันก็ออก
นั่นเลย
มันก็ปลูกหายนะครับปลูกหาย
นั่นแหละปลูกว่างเปล่ามันเป็นเปล่ากัน
เนี่ยเดี๋ยวนี่ไอ้นี่ก็ตัวอย่างเขียนในส่วนนี้ก็อยู่ใน
นะ ว่างเปล่าไปว่างเปล่าครับ
ว่างเปล่านะครับ ปลูกได้เพ่กับมีต้นข้าวนี่ก็อยู่
เออใช่
ป่าปนกันมันไม่ได้เทมอย่างให้ร่มให้ประโยชน์
ให้เรารมเออมันจะมีความรมแบบไหนเลยรมเรือนแบบไหนมันนะ
กับได้ร่ม อะไรร่มเดือนดีกับสำหรับ
เออว่าง
ในส่วน
ถ้าว่างคนได้เลี้ยงไก่เลี้ยงได้กันแล้ว
กับอะไรคือนี่เลี้ยงทัดทุกชนิดก็เลี้ยงได้นะครับเฉพาะในนี้
นั่นแหละวิธี มันจะรม
ก็ผมก็ลาเพื่อนๆไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็เจอกันไหมนะครับจากสวน สมมุ่ง Channel นะครับ ผมขอควักเพื่อนๆถ้าสนใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อกำลังใจวันข้างหน้าผมมีคลิป ต่อไปทางด้านเกษตรประมงปศุสัตว์ ให้เพื่อนๆชมกันแล้วนะครับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ดีครับ